สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TTR ในคลิปนี้ผมจะรวบรัดเลยนะครับ ผมจะทำตั้งแต่วันที่ 51 ถึงวันที่ 100 และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดแล้วเนี่ย ในวันที่ 51 ถึงวันที่ 100 จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ วันที่ 51 ผมได้ตื่นมาแล้วลงจากหอประภาคาร จากนั้นก็ควบตังเมกลับบ้านเลย แต่ก่อนที่จะถึงบ้านผมก็ไม่ลืมที่จะแวะขุดทรายก่อนจำได้ไหมครับว่าบ้านของผมเนี่ยยังไม่มีกระจกเลย และประเด็นคือบ้านผม เอ๊ะ หรือว่าตึกผมกันแน่ เอาเป็นว่าเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน ต้องใช้กระจกเป็นจำนวนมากด้วยสิ และไหนๆผมก็สร้างตึกเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของผมแล้ว ผมก็เลยแวะบ้านข้างๆซะหน่อยกะว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไปตกแต่งตึกของเรา กลับมาถึงบ้านผมเปลี่ยนตัวให้ความสว่างของบ้านก่อนเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เป็น torch ตอนนี้ผมใช้เป็นโคมไฟแทนแล้ว ผมว่ามันสวยกว่านั่นเอง เข้าสู่วันที่ 52 ผมก็ยังวนเวียนอยู่กับการเพิ่มความสว่างให้แก่บ้าน คือบ้านผมเนี่ยไม่อยากให้ monster มันเกิดนะครับ วางไฟเสร็จผมก็มาวางกระจกต่อเลย ผมว่าการที่วางกระจกเนี่ยมันจะทำให้บ้านดูสมบูรณ์แบบมากๆ อีกทั้งการที่วางกระจกอยู่รอบๆบ้านหรือรอบๆตึกของเราเนี่ยมันทำให้รู้สึกโปร่ง มันดูโล่งดูสบายตา แล้วก็ยังมองวิวรอบๆได้อีกด้วย ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่ผมเก็บมาผมก็จะเอามาวางประดับตกแต่งไว้เลยครับ โดยชั้นที่ผมกำลังทำอยู่ ผมกะว่าจะทำชั้นนี้เนี่ยให้เป็นห้องครัว ซึ่งห้องครัวก็ต้องประกอบไปด้วย ตู้เย็นอ่างล้างจาน เตาเผา แล้วก็ของตกแต่งอีกนิดหน่อย ส่วนห้องน้ำเนี่ยผมก็กะว่าจะวางไว้ชั้นเดียวกัน มันคงไม่แปลกหรอกนะครับ บางบ้านเนี่ยห้องน้ำก็อยู่ติดกับห้องครัวเลย แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยในห้องครัว นั่นก็คือโต๊ะกินข้าวทำเอาไว้ด้วย2ที่เผื่อในอนาคตผู้บัญชาการอาจจะมานั่งกินกับเราก็ได้นะ เผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ ส่วนตรงชั้นบน ผมกะว่าจะใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงาน เพราะเนื่องจากว่าห้องนี้เนี่ยมันสามารถมองวิวได้ถึง 360 องศาอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมกะว่าจะเอาหัวที่ผมเก็บมาได้ทั้งหมดเนี่ยมาประดับตกแต่งตรงชั้นทำงานของผมด้วย การที่ผมเอาหัวของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ผมเก็บมาได้มาประดับตกแต่งแบบนี้เนี่ยในเกมมันดูเท่นะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาตัววัดอุณหภูมิกับตัวบอกฤดูกาลมาติดไว้ด้านบนนี้ด้วย ส่วนชั้นด้านบนสุด ผมกะว่าจะทำชั้นนั้นเป็นชั้นเก็บของ และเมื่อรู้ได้อย่างนั้นแล้ว ชั้นด้านบนก็จะเต็มไปด้วยกล่องนั่นเอง ผมได้ทำการเคลียร์ชั้นด้านบน ไม่ว่าจะเป็นวิทยุของตกแต่งตู้ล็อกเกอร์ ผมเอาลงไปด้านล่างให้หมดเลย ตัวตึกที่ผมสร้าง ผมจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะหลังจากที่ผมทำเกาะนี้ให้ปลอดภัยได้เผื่อใครหลงทางมาเขาจะได้มีที่พักที่อยู่อาศัย ส่วนในตัวแท่นๆเนี่ยมันก็สวยแหละ แต่ผมไม่รู้วิธีการใช้มัน คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้ว่ามันใช้ยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยละกันนะครับ และก่อนหน้านี้ผมก็ได้พยายามหาวิธีในการใช้มัน แต่ปรากฏว่าผมก็ใช้มันไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายแล้วผมก็เลยล้มเลิกความคิดที่จะเอาของเนี่ยไปวางไว้บนแท่นนี้ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งตัวแท่นนะ ก็เอาแท่นนี้แหละไปวางประดับตกแต่ง มันมีหน้าที่แค่วางประดับตกแต่งแค่นั้นเลย กลับมาที่ชั้นทำงานของเรากันต่อ ผมได้เอาหัวกวางเรืองแสงที่มันเรืองแสงในตอนกลางคืนเนี่ยมาแขวนประดับตกแต่งไว้ที่ห้องทำงานของผม ส่วนอุปกรณ์อาวุธหรือสิ่งของอะไรที่มันหายาก ผมก็ได้เอาแปะไว้ใน item frame และนี่ก็คือภาพรวมของชั้นทำงานของผม ผมขอบอกเลยนะครับกับการวางของแค่นี้ผมใช้เวลานานมากๆ เพราะว่าผมออกแบบสดๆนั้นตรงนั้นเลย ก็นี่แหละฮะวิถีชอบด้นสด จากนั้นผมก็กลับมาทำหน้าที่เดิมหน้าที่ที่เรารักนั่นก็คือการวางกระจก ซึ่งตัวตึกที่ผมทำเนี่ยมันมีขนาดทั้งหมด 6 ชั้น ไม่แปลกเลยที่มันจะกินทรัพยากรกระจกเราไปได้มากขนาดนี้ ในระหว่างที่ผมวางกระจกจากคลิปที่แล้ว ผมให้เพื่อนๆเดาอายุของผมใช่ไหมครับว่าผมอายุเท่าไหร่และปรากฏว่ามีคนตอบถูกซะด้วยสิใช่แล้วครับผมอายุ 21 ปีย่างเข้า 22 ทีนี้ทุกคนก็รู้อายุของผมแล้วว่าผมอายุเท่าไหร่ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าคนที่ดูผมเนี่ยอายุเท่าไหร่กันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยละกันครับ วางกระจกเสร็จผมก็ได้มาวางตู้เย็นต่อ ซึ่งบ้านของผมหรือว่าตึกของผมเนี่ยมีตู้เย็นถึง 2 ตู้ด้วยกัน โอ้โห โคตรจะรวยเลย แต่จะพูดว่ารวยมันก็ไม่ถูกนะฮะ เพราะของส่วนใหญ่ที่ผมได้มาผมจิกมาจากบ้านของชาวบ้านทั้งนั้นเลย โอ้โห <laughs> โจรดีๆนี่เอง ในวันต่อมาทรายที่ผมใช้ทำกระจกมันก็ได้หมดลง โห ครั้งที่แล้วเนี่ยผมขุดไปประมาณ 3 ชุดได้เลยนะครับ มันก็ยังไม่พอ ผมก็เลยต้องมาขุดทรายเพิ่มเติม กลับมาที่ตึกของเรากันต่อ ตอนนี้ห้องครัวของเราเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีทั้งไมโครเวฟ ตู้เย็น เตาเผา โต๊ะกินข้าว เอาเป็นว่าผมเนี่ยชอบห้องครัวมากๆเลยครับ และเมื่อห้องครัวเสร็จแล้ว ผมก็มาเริ่มทำห้องต่อไปกันเลย ซึ่งห้องต่อไปเนี่ยเพื่อนๆลองเดาดูสิครับว่าผมจะทำห้องอะไร ผมได้เริ่มจากการวางที่แขวนชุดเกราะ ซึ่งที่แขวนชุดเกราะเนี่ยผมจะวางไว้เยอะๆเลย เพราะหลังจากที่ผมได้ใช้เวลาสำรวจพื้นที่แห่งนี้มาอย่างยาวนาน ผมก็ได้ชุดเกราะมาเยอะมากๆ ผมก็เลยคิดว่าจะเอาชุดเกราะเหล่านั้นแหละมาแขวนไว้ตรงชั้นนี้ และไม่ใช่แค่ชุดเกราะผ้าคลุมที่ทำมาจากหนังหมาป่า ผมก็เอามาแขวนด้วย และอย่างต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือกรอบรอบๆเตียงนอน ใช่แล้วครับ ห้องนี้ของผมเนี่ยคือห้องนอน โดยห้องนอนของผมก็จะประกอบไปด้วยเตียงใหญ่ๆหนึ่งเตียงที่แขวนชุดเกราะแล้วก็ของตกแต่งอีกนิดหน่อย ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมวางอะไรมากไปเนี่ยห้องนอนมันก็จะไม่น่านอนเท่าไหร่ มันก็จะดูเป็นรกไปเลยนะครับ ส่วนผ้าคลุมหนังหมาป่า ผมได้แก้อะไรนิดหน่อยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวผ้าคลุมมันหันหน้าเข้ากำแพง ซึ่งการหันหน้าไปอย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้จะโชว์ใคร ผมก็เลยมาเปลี่ยนนิดหน่อยให้ตัวผ้าคลุมมันหันหลังให้เรา เราจะได้เห็นลายผ้าคลุมได้อย่างชัดเจน และตอนแรกห้องนอนของผมได้มีทีวีด้วย แล้วภายหลังมาผมคิดว่าทีวีมันแขวนไว้อย่างนี้เนี่ยมันไม่สวยเอาซะเลย ก็เลยทุบทิ้งออก ส่วนชั้นล่างห้องนอนซึ่งเป็นชั้น 2 ของตึกแห่งนี้ ผมก็ได้นำชั้นหนังสือที่ผมค้าไว้เป็นจำนวนมากมาวางไว้ ซึ่งในชั้นนี้ไม่ต้องเดาเลยว่าผมจะทำอะไร ใช่แล้วชั้นนี้ผมจะวางไว้เป็นโต๊ะ enchant ซึ่งในชั้นนี้ก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะ enchant ชั้นหนังสือ แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ มันดูคล้ายๆกระทา ผมก็เลยเอามาแปะไว้ และสิ่งที่ผมขาดไปมันก็คือโต๊ะ enchant แต่ก็โชคดีนะครับ ที่ด้านล่างบ้านของผมมันเป็นแม่น้ำที่แห้งเหือด มันก็มี obsidian อยู่ตรงก้นแม่น้ำนั้นด้วย แล้วเมื่อผม craft โต๊ะ craft เสร็จเพียงเท่านี้ชั้นนี้ก็เป็นอันสมบูรณ์แล้วสำหรับชั้นที่เอาไว้ enchant ส่วนตรงชั้นล่างสุดไอเดียผมมันก็มีแล้วแหละว่าผมอยากจะทำชั้นนี้เป็นห้องนั่งเล่น แต่ปัญหาเลยคือตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ของผมก็ได้หมดลงแล้ว ผมมีเฟอร์นิเจอร์ไม่เพียงพอต่อการทำห้องนั่งเล่น ซึ่งมันก็เป็นฤกษ์งามยามดีแล้วที่ผมจะออกสำรวจอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้ผมจะไปในทิศที่ผมไม่เคยไป และนี่ก็คือความรู้สึกของผมหลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็นเวลากว่า 20 วัน โอ้โห มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆเลย ผมได้แวะเหมืองตรงกินวิว ผมกะว่าผมจะมาเอาโคมไฟ ซึ่งตอนนี้ในบ้านของผมก็สว่างแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารั้วบ้านสว่างไปด้วยก็คงจะดีมากๆ แต่ก่อนที่ผมจะออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป ฟ้ามันก็ได้มืดลง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านของเราด้วย ผมก็เลยนำโคมไฟที่ได้มาวางไว้บนรั้วเลยครับ ผ่านมาอีกหนึ่งวันก่อนที่ผมจะออกเดินทางอีกรอบหนึ่งผมก็ได้เจอหมู ซึ่งถ้าเป็นหมูป่าธรรมดาธรรมดามันก็ดีนะสิครับ ซึ่งหมูที่ผมเจอมันรูปร่างหน้าตาคล้ายๆซอมบี้ ก่อนที่ผมจะมาถึงตัวมัน มันก็ได้โดนแดดเผามาสักระยะหนึ่งแล้ว พอผมเข้าไปชิดตัว ผมก็จัดการมันโดยไม่ยากสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางเลยครับ โดยเส้นทางที่ผมจะเลือกไปเนี่ย ผมจะลัดเลาะไปทางข้างป่าไปเรื่อยๆ ผมได้ขี่เจ้าตังเมมาสักระยะหนึ่ง และปรากฏว่าผมก็ได้เจอกับแคมป์ที่อยู่ใกล้ๆริมน้ำซึ่งแคมป์นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้างมันมีกล่องด้วย ในกล่องก็มี ปลาธรรมดาธรรมดาแล้วก็มีม่านใช่ไหมม่านสีเหลือง มีแค่เนี้ย ที่เหลือก็เป็นเตียงนอนโอ้โหมีอะไรน้อยจังเลยไปไปไปเราไปสำรวจต่อกันเลยดีกว่าน่าเสียดายนะครับที่แค่เมื่อกี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรให้เราเลยแต่ก็ไม่เป็นไรผมได้ขี่เจ้าตังเมไปต่อลัดเลาะริมฝั่งแม่น้ำไปเผื่อว่าจะเจอสิ่งก่อสร้างอย่างอื่นต่อหลังจากนั้นไม่นานผมก็ได้เจอกับสิ่งก่อสร้างซึ่งมันคล้ายๆเหมืองมากๆเลยไหนๆผมก็มาถึงแล้วซึ่งในเหมืองมันก็มีโคมไฟอยู่ด้วยผมก็เลยออกสำรวจกันสักนิดสักหน่อย เหมืองนี้ทำไมด้านล่างมันมืดจังเลยอะโอเคเตรียมไฟไว้ละ มีประตูไหนดูซิสวัสดีครับ โอเคมี spawner อยู่2อันทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน นี่คุมกำเนิดเรียบร้อยอีกอันนึงอีกอันนึงติดไว้ซะบนเพดานซะสูงเลยโอเคเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า spawner มันคือ spawner อะไร โอเคอย่างน้อยมันไม่เกิดอะไรดีแล้วปักไฟปักไฟปักไฟ อย่างน้อยให้ตรงนี้มันสว่างเฮ้ยมีหนังสือ Enchant Multi Shot โอเคมีเส้นใย Oxyliner ด้วย ฮะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ โอเคไม่มีอะไรละไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อออกมาจากเหมืองพระอาทิตย์เนี่ยมันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าขึ้นทุกทีแต่ผมก็สังเกตเห็นนะครับว่ามันมีประภาคารอยู่ในป่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเดี๋ยวผมเนี่ยจะนอนพักผ่อนที่ในหอประภาคารนี้รุ่งเช้าหลังจากที่ผมตื่นมาผมก็ได้สำรวจหอประภาคารแต่ก็น่าเสียดายนะครับหอประภาคารนี้ไม่มีอะไรให้ผมใช้ได้เลยหลังจากที่ลงมาจากหอประภาคารก็เหมือนเดิมเลยครับผมได้ควบเจ้าตังเมลัดเลาะริมฝั่งในที่สุดผมก็ได้เจอกับสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปซึ่งมันก็คล้ายๆบ้านแหละครับแต่ก่อนที่ผมจะถึงบ้านผมก็ได้รับการต้อนรับมาอย่างดีเลย ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกฮันแน่อย่าหาว่าเราไม่เห็นนะโอ้โหใส่ชุดก่อทองมาเต็มยศเลยอ้าวสองทีแตกปะโถ หรือว่านายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยซอมบี้นายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่าส่วนกล่องบริเวณท่าน้ำผมก็ได้เจอกับคอยคิงโอ้โหนี่ผมจะพัฒนาร่างกลายเป็นเกราดอสได้ในอนาคตไหมเนี่ยนอกจากกล่องที่อยู่ตรงหน้าบ้านแล้วของในบ้านมันก็แทบจะไม่มีอะไรเลยและดูเหมือนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของผู้พัฒนา map ด้วยสิ่งที่ผมดูจะสนใจในบ้านหลังนี้มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นแผนที่ซึ่งเป็นแผนที่ทั้ง map เลยแหละมันก็จะบอกพิกัดว่าตรงไหนมันมีอะไรอยู่บ้างเอาเป็นว่า map นี้มันกว้างมากๆเลยล่ะและเมื่อแน่ใจว่าบ้านหลังเมื่อกี้มันแทบจะไม่มีของมีค่าอะไรหลงเหลืออยู่แล้วผมก็ได้ควบเจ้าตังเมไปหาสถานที่ต่อไปกันต่อดูจากคำพูดผมแล้วเมื่อกี้ผมพูดอารมณ์เหมือนโจรเลยแต่ก็นั่นแหละครับสถานที่แห่งนี้มันก็คงมีแค่ผมที่ใช้ชีวิตอยู่ดังนั้นแล้วอยู่บ้านไปมันก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เอามาให้ผมเถอะได้ใช้ประโยชน์สักนิดสักหน่อยก็ยังดีและหลังจากนี้มันก็ได้กินระยะเวลาอันยาวนานแสนนานมากๆเลยคือผมหลงในป่านะครับป่าแล้วผมหาทางออกไม่ได้ผมใช้เวลาหลายวันมากๆผมต้องนอนในป่าหลายวันมากๆกว่าผมจะหาทางออกได้ไม่ว่าผมจะข้ามภูเขาสักกี่ลูกไปยังสุดทางหรือสุดขอบแมปแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เจอกับเส้นทางที่ไปยังบ้านผมเลยออกมาจากป่ามันก็วันที่80แล้วผมใช้เวลาอยู่ในป่าหลงป่าเนี่ยประมาณ 5-6 วันเลยทีเดียว ซึ่งสถานที่ที่ผมโผล่มาอีกรอบนึงนั่นก็คือหมู่บ้านที่เราเจอเป็นหมู่บ้านแรก หมู่บ้านของนักตกปลา และเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ผมออกมาจากป่าได้แล้วเนี่ยสถานที่แรกที่ผมจะไปแน่นอนคือบ้านของผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือผมคิดถึงบ้านของผมมากๆเลย โดยผมจะเอาเฟอร์นิเจอร์ที่ผมเก็บได้มาระหว่างทาง มาตกแต่งบ้านของผมเอาให้บ้านของผมเนี่ยน่าอยู่ที่สุดในละแวกนี้ไปเลย มาเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นตอนนี้มันมีแค่จอทีวีเก่าๆ ซึ่งเป็นจอทีวีหนาๆ ผมไม่ชอบซะเลย ผมก็เลยเอาทีวีจอแบนนี่แหละมาใส่แทน และบริเวณข้างๆตู้ของตู้วางทีวีจอแบนแล้ว ผมได้วางเป็นเชิงเทียน จะว่าไปแล้วเชิงเทียนนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาอีกละมุกพิเศษมาอีกละ และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ผมได้ตกแต่งบ้านเสร็จแล้ว ผมก็ได้ขึ้นมาชั้น 3 ซึ่งเป็นห้องนอนของผม แล้วก็หลับด้วยความอ่อนล้า หลังจากที่หลงป่ามานานหลายวัน ตื่นเช้ามาผมก็ได้จัดแจงเก็บของให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งของรอบนี้ที่ผมได้มา มันก็หนักไปทางเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ และในตอนนี้คำสั่งของผู้บังคับบัญชา มันก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วไปอย่างหนึ่ง นั่นก็คือทำบริเวณที่ผมอยู่ให้เป็นจุดสังเกต คนที่มารับจะได้ตามตัวผมง่ายขึ้น แต่มันก็ยังเหลืออีกคำสั่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทำพื้นที่บริเวณนี้ให้มันปลอดภัยมากที่สุด ซึ่งการที่ฐานของ SCP มันยังเปิดไว้อย่างนั้น มันยังไม่มีคนไปควบคุมสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาได้สำหรับตัวผมแล้ว นั่นไม่เรียกว่าปลอดภัยสักนิดหนึ่งเลย และในวันนี้เมื่อผมเตรียมของเสร็จจัดแจงทุกอย่างเสร็จเตรียมอุปกรณ์ไปให้เพียบพร้อม เพื่อที่จะไปกักขังหรือกำจัดสิ่งมีชีวิตที่หลุดออกมาจาก SCP Foundation ตกเย็นผมจึงมานั่งอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของผม และถึงแม้ว่าตอนนี้อุปกรณ์ของผมมันจะพร้อมสักแค่ไหน แต่นั่นมันก็เป็นแค่ปัจจัยภายนอกเลยครับ ปัจจัยภายในของผมในด้านจิตใจผมไม่พร้อมมันซะเลย แต่ในเมื่อมันคือภารกิจที่ทำให้ผู้คนที่หลงมาแถวนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผมก็ต้องทำ และเมื่อผมพร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจแล้ว ผมก็ได้เข้านอน ตื่นเช้ามาผมก็ได้ควบเจ้าตังเมเข้าไปในป่าที่มีฐานทัพ SCP ตั้งอยู่ และเมื่อมาถึงผมได้ล่ามเจ้าตังเมไว้ห่างออกมาจากศูนย์ SCP Foundation สักระยะหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเจ้าตังเม และตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าผมจะเจออะไร ผมห้ามตาย โอเคไป ตอนนี้เราพร้อมละ Golden Apple โอเค วางไว้ใกล้ๆละ ยังไม่ทันได้เข้าไปเลยเจอแล้ว โอ้โห SCP 3199 มนุษย์ไก่ว่ะ เฮ้ย ด้านในนั้นยังไม่มีอะไรใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ กลัวจังเลยอ่ะ กลัวกำลังสู้กับ SCP ตัวนี้อยู่แล้วมันมีอะไรมาขัดขวางวะ มีหรือเปล่าวะ โอเค ไม่น่าจะมีละ มาเลย เปิดก่อนได้เปรียบ โอเค เฮ้ย มันตรงมาหาเราแล้ว มันตรงมาหาเราแล้ว เฮ้ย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  ดูท่าเดินมาดิ น่ากลัว ดูแขนมันดิโคตรยาวเลย โอเค นัดที่2 นัดที่3ก็โดน4เฮ้ย อึดจังเลย โอเค 5 นัดตาย เฮ้ย แล้วจากที่ศึกษามาตัวนี้ นี่ไง มันมีไข่ด้วย โอเค เรียบร้อย ทุบไข่ไปเรียบร้อยละ เฮ้ยโอเคเรายังไม่ทันได้เข้าไปเลยต้อนรับเราตั้งแต่หน้าบ้านเลยเนี่ยและ SCP ที่ออกมาต้อนรับเราตั้งแต่เรายังไม่ได้เข้าไปนั่นก็คือ SCP-3199 หรือมนุษย์ครึ่งคนครึ่งไก่ซึ่งคุณสมบัติของมันก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยคือถ้าเราฆ่ามันได้แล้วมันจะวางไข่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทุบไข่หรือทำลายไข่นั้นทิ้งไข่ก็จะฟักเป็นตัวออกมาทำร้ายเราอีกรอบหนึ่งฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆเจอตัวนี้แล้วเพื่อนๆฆ่ามันได้เนี่ยอย่าลืมทุบไข่มันด้วยแล้วกันนะครับจะว่าไป SCP ตัวต่อไปที่ผมกำลังจะไปเจอเมื่อเทียบกับ 3199 หรือมนุษย์ไก่แล้วมันเทียบกันไม่ติดกันเลยทีเดียว โอเคเข้ามาแล้วเฮ้ย เอ๋ มันคงจะไม่ใช่ล้อรถที่หลุดออกมาหรอกใช่ไหมล่ะเอ๊ะ เอ๊ะ ฮันเน่ ฮันเน่ เอ๊ะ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 อ่ะเราหันขวาขยับมานิดนึงเราเห็นนะนาย ไหนดูซิแน่เราจ้องนายหนูนะSCP 173สินะ เฮ้ยเราหันไปทางอื่นนี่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 เห็นไหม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 มันเดินมาอีกแล้วมันเดินมาอีกแล้วแหม เหลี่ยมจริงๆไอตัวนี้มันเหลี่ยมไอตัวนี้มันเหลี่ยมแหม งั้นเราเหลี่ยมกลับไปเลยนี่เตรียมบล็อกมาแล้วสำหรับตัวนายโดยเฉพาะเลยมาไหนไหนไหนโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราขอทุบก่อน เรามองนายอยู่นะไม่ต้องขยับนะเรามองนายอยู่นะ มา จะว่าไปสีมันก็เหมือนรถข้างๆดีเหมือนกันเนี่ยมองไกลๆนี่คิดว่าล้อรถมันหลุดออกมา โอเคแถวนี้มันไม่มีตัวอะไรแปลกๆอะเอ๊ะเมื่อกี้หันมาได้ไงเรามองนายอยู่นะ โอเค อยู่ในนั้นไปเลย เป็นไงออกมาได้เปล่าออกมาได้เปล่าแน่จริงออกมาดิเอ้ยออกมาดิออกมาดิเนี่ยเราหันหลังให้นายแล้วเนี่ยออกมาดิ โอ้โธ่ไม่ออกมาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ SCP ที่ผมเจอตัวต่อไปคือ SCP-173 รูปปั้นมรณะขึ้นชื่อว่ารูปปั้นแล้วดาบหรือธนูไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยและคุณสมบัติของ SCP ตัวนี้คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จ้องหน้ามันหรือว่าเราเนี่ยหันหลังให้มันมันจะเคลื่อนมาหาเราอย่างไวโดยวิธีแก้ให้เพื่อนๆเนี่ยยืนจ้องหน้าจ้องตากับมันเลยแล้วก็เตรียมบล็อกเอาไว้ให้เพียงพอที่จะล้อมรอบตัวมันได้เท่านี้ก็เป็นการหยุดไม่ให้มันเดินตามเราเราก็ทำได้แค่นี้เลยครับคือเราไม่สามารถฆ่ามันได้เลยสำหรับผมแล้ว SCP ตัวนี้แหละคือตัวที่น่ากลัวที่สุด ไหนดูซิในนี้มันมีอะไรอยู่บ้างมันมีโดรนอยู่ด้านในด้วยเว้ย แล้วมันก็มีประตูไว้อย่างนั้นแหละเราไม่ต้องเอาออกมา ภารกิจของเราคือทำให้พื้นที่ตรงนี้มันปลอดภัยมากที่สุดดังนั้นแล้วอะไรที่มันถูกขังแล้วก็ให้มันถูกขังไปผมที่กำลังจะเข้าไปสำรวจในตัวของ SCP Foundation มันก็ได้มืดลงผมก็เลยคิดว่าผมควรที่จะนอนก่อนผมก็เลยได้ต่อบล็อกทำเป็นพื้นที่ขนาดสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วผมก็เข้านอนเลือกที่นอนได้ดีมากๆเลยใครมันจะไปกล้านอนตัว SCP Foundation วะโอ้โหไอเรานี่ เรื่องกล้านี้ที่หนึ่งไปเลย หรือจะเรียกว่าเรื่องหาทำดี คือเราหาทำแบบสุดๆไปเลย ตื่นเช้ามาผมก็ได้หาวิธีเข้า SCP Foundation คือผมเนี่ยไม่คิดจะเข้าตรงๆหรอกครับ เพราะตรงๆเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรบ้าง ผมก็เลยเลือกที่จะขึ้นจากทางดาดฟ้า โอเค วางบล็อกไป ฮะ ประมาณตรงนี้ อันเนี้ย ฮันเน่ SCP 718ใช่หรือเปล่าวะ ใช่ SCP 718หรือเปล่า โอเค ไม่รู้อะแต่เราไม่เข้าไปใกล้ๆ ยิงไกลๆนี่แหละ เมื่อกี้มันระเบิดออกไปแล้วใช่ไหม โอเค เราต้องอยู่ห่างๆไว้ SCP ตัวนี้ อันตราย อันตราย ไหนมีอีกไหมเฮ้ย มีอีก2ตัว ดูมันระเบิดดิ โกโก้ครันกันเลยทีเดียว ฮะ ยังมีอีกตัวหนึ่งยังมีอีกตัวหนึ่งยังมีอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย มีไหม คงไม่มีแล้วเนาะ SCP 718ใช่แหละ ใช่แหละ น่าจะ SCP 718โห ตรงนี้มีบ่อเลือดด้วยเว้ย งั้น จะทำไงดีวะ โอเค งั้นอุดมาเลยแล้วกัน และที่นี่ก็สมกับเป็น SCP Foundation เลยแหละครับ SCP ที่ผมเจอตัวต่อไปนั่นก็คือ SCP 718 ลูกตาปีศาจจอมอาฆาต ซึ่งความสามารถของมันเดี๋ยวเราจะได้เห็นไปในภายภาคหน้า หลังจากที่ผมใช้หินอุดบ่อที่มีน้ำสีแดงแล้ว ผมก็ลงสำรวจ SCP Foundation แห่งนี้เลย และสิ่งที่ผมต้องเจอต่อไปนี้มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจผมมากๆ โอ้โห มันทำอีท่าไหนวะระเบิด เฮ้ย 3 ตัวเลยเหรอ เฮ้ย เราแท็บมาหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าติดแท็บมาด้วยเว้ย เฮ้ย โอเค ลูกตา เอาละนะ ยิง ชิป เองแล้ว โอเค เราติดค่าสถานะโอเค โอเค โอเค โอ้ย เฮ้ย เราได้ยินเสียง ว่าไง เพื่อนยาก เพื่อนเก่า โอเค เดี๋ยว เราอยากรู้ว่าในกล่องนั้นมีอะไร นี่ไง ยิงไม่เข้าจริงๆด้วย เฮ้ย นี่เท่าไหร่ โอ้ ของดี อยู่ในวิชั่น เฮ้ย มี pickaxe netherite ด้วย โอ้โห สวยสิครับอย่างนี้ ของดี โอเค เฮ้ย SCP มันหายไปไหนแล้ววะ โอเค โอเค ตรงนี้ต่อบล็อกได้ ฮะ เชื่อมทางไปแบบนี้ เฮ้ย โอเค ทุบทางก่อน ทุบทางก่อน เผื่อมันขึ้นมาบนนี้ได้ เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ย ขนลุก ขนลุก เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ย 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 อะไรอะ อะไร อะไร อ๋อ อ๋อ ไอ้ค่าสถานะ อ๋อ พอติดแล้วมันก็จะระเบิดอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ ตกใจหมดเลย โอเค ถ้าเรายิงจากตรงนี้ ติดค่าสถานะแล้ว โอ้โห SCP ดวงตา มีกี่ตัววะเนี่ย ไม่รู้ว่าจัดการหมดเลย โอเค โอเค หมดแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีกล่อง เฮ้ย ตรงนั้น เอ๊ะ เราเห็นเหมือน SCP ลูกตาอีกอันหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ ขอรีเลือดก่อน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันโผล่ขึ้นมาแล้ว ฮะ มันเปิดประตูเป็นด้วยเหรอ ไม่ใช่แค่หนึ่งนะมีสองด้วย อะไรกันวะเนี่ยและนี่แหละครับก็คือความสามารถของ SCP ดวงตาเมื่อไหร่ที่เราโดนระเบิดหรือติดค่าสถานะของมันแล้วเหมือนมันจะเป็นการฝังตัวอ่อนไว้ที่ร่างของเราแล้วเมื่อไหร่เวลาหมดแล้วเนี่ยตัวอ่อนนั้นมันก็จะฟักเป็นตัวลูกตาอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะสร้าง damage ให้กับร่างกายของเราและยังไม่หมดแค่นั้นผมเพิ่งรู้ว่า SCP-173 มันสามารถเปิดประตูเองได้ด้วยมันเป็นอะไรที่ผมตกใจเอามากๆแต่ยังไงซะวิธีการแก้ของ SCP-173 คือเราต้องขังมันไว้ทั้ง2ตัวเหลือแค่2ตัวสุดท้ายผมต้องทำให้ได้ครับแต่ก่อนที่ผมจะขัง SCP-173 ได้ผมต้องมีบล็อกก่อนซึ่งในตอนนี้บล็อกในตัวผมมันก็ได้หมดลงแล้วผมจึงจำใจต้องออกจาก SCP Foundation นี้ก่อนแต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมเนี่ยได้เตรียมเลื่อยเทพมาด้วยฉะนั้นแล้วการตัดต้นไม้แค่ต้นเดียวมันก็เพียงพอแล้วครับสำหรับบล็อกที่เอาไว้ขัง SCP-173 หลังจากที่ผมมีบล็อกเพียงพอแล้วผมก็กลับเข้าไปใน SCP Foundation ต่อแต่ปรากฏว่า เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอ้โหนี่นายลงทุนตามเรามาเลยเหรอ <laughs> แต่คราวนี้แหละเรามีบล็อกแล้ว เฮ้ยโอ้ตรงนี้มันเป็นแถบเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อบล็อกมาแบบนี้เลยแล้วกัน โอเคล้อมรอบไปอย่างนี้ มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละถ้าจะออกได้คือกระโดดมากกว่า2บล็อกขึ้นไป ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ โอเคเดี๋ยวคงไม่มีอีกตัวหนึ่งตามมาใช่ไหมตามมาแค่ตัวเดียวใช่ไหม โอเคอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านล่างฮะ เราจะขังนายไว้แบบนี้แหละโอ้โหตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วด้วยดิทำไงดีวะ คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกโอเคงั้นทำอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน ขึ้นไปแบบนี้เลยเท่ดี ไม่มีใช่ไหมไม่มีตัวอื่นใช่ไหมโอเค อ้าวปิดไว้แบบนี้เลย สวยดี นี่ปิดไว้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 เลย โอเคไหนๆก็จะมืดละ ทำฐานสูงขึ้นมาหน่อยแล้วกัน โอเค173อีกตัวหนึ่งมันไม่ได้ตามมา ถุงนอนอยู่ไหนโอเค ผมได้ขัง SCP-173 ไปได้อีกหนึ่งตัวตอนนี้มันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วที่ผมยังขังไม่ได้ผมก็เลยเข้ามาด้านในเพื่อที่ผมจะได้กักขังอีกตัวหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นผมก็ได้ทำลาย SCP ดวงตาไปและปรากฏว่าผมได้ติดค่าสถานะอีกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับค่าสถานะนี้มันไม่ถึงกับตายหลังจากนั้นผมได้มองไปทางขวาในห้องที่เคยขัง SCP-173 เอาไว้ปรากฏว่ามันได้มีแว่นตากับกล่องกล่องหนึ่งอยู่ในห้องห้องนั้นซึ่งผมต้องเสี่ยงตายไปเอาประเด็นคือห้องด้านล่างนั้นมันกักขัง SCP อีกตัวหนึ่งไว้ด้วยสิเอาเถอะครับหัวใจของจอมโจรเอ้ยผู้กล้ามันก็ต้องมีเสียงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้ว173อยู่ไหนวะ มันคงจะเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้หรอกใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แหละใช่แหละพูดกับตัวเองก็เป็น โอเค กล่องนี้มันใช้อะไรเรา เฮ้ยเราเสี่ยงตายมาขนาดนี้แล้วมันต้องมีของดีมั่งละนาปะโถ โอเคเราอุดทางไว้ละ173ไม่น่าจะเข้ามาได้ ฮะ เพื่ออะไรวะเนี่ยมีถังลาวากับอะไรนะแท็บ เฮ้ยช่างมันช่างมันช่างมันอย่างน้อยก็มีอะไรเนี่ยแว่นตาออฟตัสไม่ใช่โอ้โหไปโฆษณาให้เขาอีกถ้าเกิดว่าออฟตัสจะเข้าเนี่ยก็เข้าได้นะพอดีว่าไม่มีแว่นตาใส่กรองแสงพอดีเลยโอเค เฮ้ยด้านล่างนั้นมันอะไรอะ โอเคปิดไว้ปิดไว้ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเค ไป แค่นี้แหละรอดแล้วในที่สุดผมก็ได้แว่นตาที่ตกอยู่ในห้องนั้นมาได้และสุดท้ายแล้วผมก็ได้เจอแล้วครับกับ SCP-173 ตัวสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้ขังมัน อ๋อมันอยู่ตรงนั้นนั่นเองนี่โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้จ้องอยู่เลยนะคือจ้องอยู่อะ เดินไปได้ไงเนี่ย เขาอยู่เข้ามา สวยดิ เอาดีถึงเรารู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจ้องมันแล้วมันจะไม่โจมตีเรายังไงเราก็ไม่อยากจะลงไปด้านล่างอยู่ดี โอเคไต่มาเป็นขั้นบันได ในกล่องนี้ ไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยมีแค่เหล็กมีแค่เนี้ย โอเค โอเคต่อบล็อกมาแบบนี้ น่าจะปลอดภัยอยู่ มั้งนะ ฮะโอเคไม้มีอยู่ไม้มีอยู่โอ้ไม้เหลือไม่ถึงชุดแล้วตัดมาโคตรเยอะ โอเค โว้ยวางไม่ได้โว้ยโอเค วางไว้แบบนี้แล้วกันหวังว่ามันจะปลอดภัยเหมือนกันนะ ฮะต่อขึ้นมา2 2 2แบบนี้โอเคโอเคตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขังได้แล้วขังได้แล้ว เรียบร้อย ขังแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วเนาะ สวย สวยดิ เท่านี้ลงไปสำรวจกันเลย และตอนนี้ความสบายใจในการสำรวจ SCP Foundation ของผมมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกระดับเพราะผมเนี่ยได้ขัง 173 เอาไว้ครบทุกตัวแล้วผมได้เข้ามาในห้องซึ่งห้องนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นห้องกักขังของ SCP-096 และ SCP-173 ส่วนตรงชั้นเก็บของที่อยู่ในห้องของทั้งหมดนั้นผมรูดออกมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของที่มีประโยชน์กับตัวผมหรือไม่มีเอาเป็นว่าผมรูดออกมาหมดเลยนั่นแหละส่วนข้างๆที่ขัง SCP-096 ไว้ให้มันขังไว้อยู่อย่างนั้นแหละมันน่าจะปลอดภัยดีแล้วและในเมื่อผมรูดของเสร็จผมก็เดินตรงไปยังห้องต่อไปและห้องต่อไปนี้มันก็ได้มีตู้ล็อกเกอร์หลายตู้และก็เหมือนเดิมครับวิถีจอมโจรวิถีผู้กล้าอะไรที่ใช้ได้ผมก็จะเก็บมาหมดเลยอีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่าคอมนี้เนี่ยมันสวยดีครับผมก็เลยเก็บมาด้วย และภายหลังเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่ามันคือ SCP เหมือนกัน ซึ่งในห้องข้างๆ ในที่สุดครับผมก็ได้เจอกับผู้รอดชีวิต แต่ผู้รอดชีวิตคนนี้เขาติดอยู่ใน SCP Foundation มานานมากแล้ว แล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกกับผม สงสัยสิ่งที่เขาเจอมันจะหนักหนามากจริง ๆ ผมได้ตื่นมาพร้อมกับสัญญากับคนคนนี้ไว้ว่า สักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้บัญชาการของผมส่งคนมารับแล้ว ผมจะมารับเขาด้วย วันต่อมาผมก็ได้ออกสำรวจ SCP Foundation ต่อ แต่ประเด็นคือวันนี้ผมได้เผลอใช้ลูกธนูที่ผมได้มาจาก SCP Foundation และเมื่อผมยิงไปมันก็ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เมื่อผมยิงเสร็จมันดันออกเป็นพายุเพลิง ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สวยและเท่มากๆ แต่ประเด็นหนึ่งผมก็เสียดายนะครับเพราะลูกธนูนี้มันมีแค่อันเดียว อันเดียวคืออันเดียวจริงๆอ่ะ คือผมใช้มันไปแล้วอ่ะ โอ้ยน่าเสียดาย และในวันนี้ผมก็ได้สำรวจมาจนถึงชั้นสุดท้ายของ SCP Foundation แล้วชั้นนี้แหละครับ มันเป็นชั้นที่ตัวลูกตาเนี่ยอยู่กันเยอะมากๆ ผมได้ทำการเคลียร์ SCP 718 จนผมมั่นใจได้เลยว่า SCP ลูกตานี้มันจะไม่มีชีวิตเหลือรอดแม้แต่ตัวเดียว และในชั้นนี้มันก็เหมือนชั้นที่แล้วเลย นั่นก็คือห้องควบคุม SCP ทั้งหลาย ซึ่งอะไรที่ถูกขังไว้โดยที่มันไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้แล้ว ผมก็ถือว่าปลอดภัยแล้วแหละ และของที่อยู่บนตู้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมรูดออกมาหมดเลย และในวันนี้วันที่ผมโล่งใจมากที่สุด นั่นคือการที่ผมทำตามภารกิจจนเสร็จสิ้นจนได้ ในที่สุดผมก็ทำพื้นที่บริเวณนี้ให้ปลอดภัย โดยที่ผมมั่นใจแล้วล่ะครับ ในบริเวณที่ผมอาศัยอยู่แถวนี้ มันจะไม่มี SCP หลุดลอดออกมาทำร้ายผมได้อย่างแน่นอน จากนั้นผมก็ได้ควบเจ้าตังเมกลับไปบ้าน เพื่อที่ผมจะได้ติดต่อหาศูนย์บัญชาการของผม เพื่อที่ผมจะได้บอกไปว่าแถวพื้นที่บริเวณตรงนี้มันปลอดภัยแล้ว และผมก็ได้สร้างตึกซึ่งเป็นจุดสังเกตให้ส่งคนมารับได้ง่าย ๆ แล้ว กลับมาถึงบ้านผมก็ได้เก็บของต่างๆ นานาเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย และต่อจากนี้ผมก็ได้เฝ้ารอคนมารับผมอย่างใจจดใจจ่อ และไม่นานคนของศูนย์บัญชาการก็ได้มารับผม ผมตังเมและเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วนั่นก็คือทั้งหมดของ 100 วันในป่า SCP แล้วถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ในซีรีส์หน้า100วันหน้า ผมจะมาเอาชีวิตรอดแบบไหนเนี่ย ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ